ตรงนั้นน้ำพี่ก็ยัง อืม ตรงนั้นก็ลงก่อน ป่าหางนกยูงหลายแต่พี่ หนูได้ไอเดียแล้วหนูจะ
छाया आसमां में देखो झूमता गगन, है छाया आसमां में देखो झूमता गगन।
ลงกี่ช้อน ตอนนี้ร้อนๆนะคะ อะไรลูก ยอม หมูแดง
ยื่นไปไหน
กล้วยน้ำว้าค่ะ พี่สมินหยิบกล้วยไปด้วย หยิบไปเฉพาะ
เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ ก็จะ กระโดดซัก
เวลาจะกินเขย่าเขย่าแบบนี้
จะกระโดดซักเด้อ
ตาหางนกยูง
คุณแม่เข้ามาลูก แอม บังเธอป่ะ ก่อนอาหารเช้า มาเลย มามา มาสามเหลี่ยมหนึ่ง
อะไรนะคะ
มานั่งสามเหลี่ยมหนึ่ง โอ้ท้องฟ้ามัน สีสันมันสวยงามจริง
หืม
ฟ้าสวย
ฟ้าคืองามเถอะค่ะ
อืม
พี่ถ่ายฟ้าฟ้าแล้วยัง
เดี๋ยวไม่เป็นไร
ฟ้านี่ละฟ้าเก็บเห็ดได้นี่
มานั่งก่อน
คุณลุง
แมน
สงสัยเราต้องไปเก็บเห็ดอีกแล้ว
ลายเห็ดบด มาสิ กล้องมันจะหมดก่อน
เอ้า เว่าเขาอีกต่างหาก นี่
ตรงนั้นก็ได้แต่จะภาพ
หืม หืม
จะเล็กนิดนึง นั่งเหลี่ยมนี่พอดีเลย แต่ก็จะบังบัว
แล้วก็จะไม่เห็น
ตรงนี้ก็ได้หย่อนขาลงไปในน้ำ
หย่อนลงไปในน้ำให้
โอเค
อะไรล่ะ ฮัลโหล
เห็นตัวเองไหม
เห็นสิคะ
จะได้ซื้อชุดขยายอยู่นั่น ตั้งไว้บ่หลายดอกกับกล้องตัวนี้จากสามหมื่น
โอ้ เห็น เห็นอัน ยอดกะเพราเลยอยากผัดกะเพราอีก
ไม่มีอะไรผัดแล้ว
วันนี้กะเพราหมูสับไหม หนูมี หมูสันในอยู่ในตู้เย็น
โอเค
หืม
อร่อยมาก
อะไรคะ
พูดกับท่านผู้ชมหน่อย
พูดกับท่านผู้ชม เช้าวันนี้ น่าจะเป็นเช้าที่
เอ่ออากาศดี เช้าหนึ่งครับ
เห็ด อากาศดีค่ะ แต่ว่าเห็ด
แต่มองดูท้องฟ้าแล้วเหมือนว่าเห็ดจะออก
เออ ค่ะ เป็นท้องฟ้าเป็น ลายเห็ดบด พี่จำเริญ
ลายเห็ดบด
ค่ะ
จริงแล้วมัน ช่วงนี้มันไม่มีหรอกเห็ดบดมันจะมีเห็ดดิน
อืม
เห็ดบดนี่จะเป็นเห็ดที่เกิดจากขอนไม้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเห็ดที่เราไปเห็นเมื่อวานนี้เป็นเห็ดดินก็จะเกิดจาก
เห็ด เห็ดไข่เห็ดตะไคร่
เห็ดจากดิน
โอ้ ผีมีปลาตัวใหญ่อยู่ในสระนี่
ก็สงสัยเหมือนกันว่าเป็นปลาหรือเป็นอะไร มันตามตามอยู่
ไม่ปลาก็กบ
เอาลูกชายมาแล้วลูกชาย ลูกชายเขากินไปแล้วนี่ลูก
ลูกชายมาทำไม
กินไปแล้วนี่แน่ๆเดิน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 ข้ามเราไม่ได้เดินข้ามเราไม่ได้
หมูแดง
บูแดนต้องมีมารยาทหน่อยลูกเวลาเดิน เห็นไหมล่ะมิดหมดเลย
เออ ไปนอนตรงนั้นแหละ
อ่านอนเลยลูก สั่งได้เลย น่ารักจัง
หมูแดง <laughs> บอดี้การ์ด บอดี้การ์ดหน้าขน <laughs>
หน้าไม่เหลี่ยม นั่นคืออะไร อันนี้มองฟ้า มองบน ตาสวยมาแล้ว
มาแล้วหยองมาแล้ว
สามขามาแล้วมาลูกมามา
มาแล้วลูก มาแล้วหยอง
หยองมาเลยลูกมาหยองสามขาแล้ว
ไอ้ที่ไปทำหน้าที่บอดี้การ์ด เอ้า
เดินดีๆเดินดีๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้มันของคนกินลูก
หมูแดงเห็น เห็นมาหน่อยมาก
ไม่ของหมาหนูต้องนั่งลงทีหนูไม่สุภาพเลย หนูนั่งลง นั่งลง
นั่ง นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวนี้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่ง นั่ง นั่ง
หนูไม่สุภาพหนูนั่งลงเร็ว
นั่ง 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 โอ๊ย
ตุ้ยเอาตูดมาให้เราดมอีกต่างหาก ดูเห็นตุนไหมโอ้ตุน
ตุน ตุนไปไหนลูก โอ้ย ตุนหอม <laughs> ตุนไปกิน ตุน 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 ตุน
แสงดีเดือน
เสียงนก พี่ต่อไปเราต้องซื้อเบ็ด
โอ้ บรรยากาศด้านหลังเรา เบ็ดมันจิ๊บจ้อยโอ้ยเหยียบ <laughs> เป็นอย่างนี้ เอ๊
เขากับอิจฉากัน ย่านย่านผู้ใดมาอยู่กับไก่เฮา
จิ๊บจ้อย
กลัวกันกับสิเบียดกันออก
เบียดกันเนาะ แน่แน่แน่ยายา หักกันมาสั่นเวลาจะ มีเจ้าของเราเป็นส่งชิ่งกัน
รักกันเวลาปกติถ้ามีผลประโยชน์ ก็เขม่นกัน
ใช่
<laughs> สังลังหมาเนี่ย สังลังหมาเลยหมูตุงอ่ะ ใช่ไหมลูก สังลังหมาเลย เออนอนน้ำกันสันละย่ำนั่นกัดลุงหยอง
มองไปนี่ท่าทางจะลุกแล้ว
หืม
เธอจะซื้อเบ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จิ๊บจ้อย แผนของพี่นี่
พี่จะซื้อ
ก็เริ่มเทิม
แห
เรือ
<laughs>
เอาเรือมาพายเนี่ย
พายเล่น
มันมันน้ำมันบ่เลิกเด่น
เวลา เวลาเรือล่มก็กระโดดลงไปก็ประมาณเข่า <laughs>
น้ำมันบ่เลิก พายเรือเก็บผักบุ้งคือจะได้อรรถรสดี
ซื้อเลยพี่ ไม่ซื้อก็สั่งทำ ให้ช่างสุวรรณทำให้ เรามีต้น ต้นอะไรนะ ต้นงิ้วผา
<laughs> อันนั้นมันแพ้ หนูหนูบุญตา หนูชิงพ่อใหญ่หมูแดงได้แล้วเหรอ ดูสองตัวนั้นน่ารักไหม
น่ารักจังเลย สองหมา หมูแดงนี่บอก นั่งก็ไม่นั่ง ก็ไม่ใช่ หมู
เออ หมูยังล่ะ
หมูกระดิ่ง
หมู <laughs> นี่มันหนูบุญตา
อ่า นอนตรงนั้นแหละลูก
หมูแดง เป็นไง
ก็จะลุก
ไปเติมเหรอ
ให้หนูไปเก็บให้ไหม
เก็บให้หน่อย อร่อยมากวันนี้มีบรรยากาศไม่แพ้เมื่อวานนี้ <coughs>
มาค่ะ
รักข้ามคลอง
หมดแล้วเหรอ บ้านน้องอยู่ฝั่งกินพอไง หืม หืม
ใครสองตัวอยู่
หืม
ใคร
ตุน
กับใคร
กับหยอง
ตุนที่ไหนเล่า
ตุนกับหยอง
นู่นไหม
อ๋อนี่หางกระดิ่งกับ หมูแดง
อืมมาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไรลูก หืม หืม มาเที่ยวมาเที่ยวทุ่ง มาทานมื้อเช้าอยู่ทุ่งนา นาลุงมิน นาลุงมิน